ไอ้สัส กูรู้
แกง่วงไอ้
สวัสดีครับพวกเราโกสอาววันนี้เรามาอยู่ที่สโมสรร้าง ย่านนิมิตใหม่ครับ ประวัติที่นี่ที่เรารู้มาเลยนะครับ ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะ มีลุงยามครับผูกคอตายที่ชั้น2ของสโมสรครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันไปทุกคน
ไปครับ เนี่ยกู
วันนี้นะครับเราปล่อยทีมงานเราเข้าไปไลฟ์สด ทางช่อง TikTok ข้างใน
ต้องโยกด้วย
อีสัตว์ ปล่อยให้เข้าไปก่อนเลยนะยาวๆเลย
ให้เขาเข้าไปก่อน
ใช่เดี๋ยวเราตามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปทุกคน
เอกเราไปไหนแปลงขวาป่ะ
ขวา
มันอยู่ข้างในไงแล้วเราไม่ไปนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวเรา
ทางขวา
ถ้าไม่ไปนู่นนะฮะแล้วเราไปนี่ก่อนเลย
เดินเลาะทางขวาข้างนอกก่อนปะล่ะ เห็นเมื่อกี้มีทางเดินข้างนอกอยู่
ไม่มันไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ทีนี้เข้าห้องนี้ได้ เนี่ยไปข้างหลังเนี่ย
ดูด้านข้าง
นี่เราเข้ามาอยู่ในห้อง ข้างหลังของสโมสรนะครับ ข้างในก็เป็นป่า ทุกคน
ตอนที่กูบอกว่าไอเดินด้านข้าง
มีทางเดิน
มีทางเดินไปยาว
มันก็ไม่น่าเดินเข้าไปอ่ะ มันก็ตันกำแพงนะ
เผื่อมีอ่ะ
มันก็เป็นป่าคน
ไว้พวกนั้นมันอยู่ข้างในอยู่
คือ ตอนนี้นะครับ เราเอา EMF ไปให้มันไลฟ์สด เพราะฉะนั้นวันนี้เรา ตรงเนี้ย เรามีแค่เรดาร์ ถ้าเรดาร์จับคลื่นพลังงานได้ครับเดี๋ยวเราเอา spirit box ถามกัน ว่าถ้าตรงไหนมีพลังงาน ที่มันแรงๆขึ้นที่เรดาร์เนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เจออะไรวะ
เฮ้ยเอกข้างหลังมันมีทางมีตึกหนึ่งเว้ย
ก็มันเดินไปที่มันพวกมันเดินไปไงสองคนน่ะ
เนี่ยนะตึกนี้นะ
เขารู้ได้เข้าไปนู้น
งั้นเราก็อยู่ตึกนี้ก่อนดิ
ไม่ใช่ไงมันเดินไปกันแล้ว แล้วก็
แล้วอะไร
เดี๋ยวเราไปแถบอื่นก่อนแถบนี้ไม่มีอะไร นี่ก็คือ บริเวณโดยรอบเดี๋ยวเราเลาะก่อน นี่เสาพังหมดเลยนะ เราไปดูกราบซ้ายชั้นล่างกันให้มันจบเลยชัดเจน
เฮ้ยมันขึ้นชั้นสองนี่แต่หมายถึงว่าตึกข้างหลังนี่
มันเดินไปได้เหมือนกันมันเป็นทางขึ้นชนกัน
เนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ของสโมสร ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นพวก ครัวซิงค์ หลังบ้าน
ใช่ใช่ตรงนี้มันเป็นแบบ น่าจะเป็นห้องครัวห้องอะไรเนี่ย
เอกข้างหลังนู้นก็มีนะเว้ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกโลนึง
ไม่มีอะไรละ
นี่น่าจะเป็นห้องครัวห้องอะไรเขานะเพราะตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์ของสโมสร ไปไหม
อืม ไปดิ
นี่เดี๋ยวเราไปด้านหลังของสโมสรกันดีกว่า เหมือนจะเป็นห้องพักไหม เนี่ยแบ่งเป็นห้อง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  เนี่ย ไอ้ที่มันตามเรามา เข้าไปดูไงมีอะไรมั่ง
ลองเข้าไปดิ ดูในเนี่ย
มันก็เป็นเหมือนอันนี้มัน มีร่องรอยอะไร ไม่มีร่องรอยอะไรไอ้นี่ขาอะไรออกมา อ๋อ ท่อ คิดว่าขาโต๊ะ เจออะไรวะ
ไม่เจอเลย
นี่ ห้องสูตรอะไรพวกนี้ นี่จะเป็น ห้องใหญ่เลยนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพวกโรงแรมนี่เป็นเหมือนห้อง family มากกว่า โดยรวมแล้วไม่มีอะไรแต่เขาวางระบบดีนะ นี่เราเข้ามาสุดแล้วทุกคน ในเรดาร์ยังไม่ได้แจ้งเตือนพลังงานอะไร สุดแล้ว
เป็นทางขึ้นชั้นสองเว้ย
เราจะขึ้นสวนไปละ
อืม ข้างหลังนี่เป็นอะไร
อันนี้เป็นทางเดินอันนี้สระว่ายน้ำแน่เลย
ไหน
เนี่ย
ใช่เหรอ
ก็ดูกระเบื้องไง เนี่ยกระเบื้องสระว่ายน้ำแน่เลย โอ้แต่มันรกมากเลยว่ะ
เหมือนได้ยิน
เข้ายากตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำนะครับทุกคน
มีเสียงอะไรนะ
เสียงอะไรวะ
หนู กูเห็นแล้ว หนู
หนูใช่ไหม
เนี่ย
โอเค ไม่มีอะไรนะทุกคนเสียงหนู งั้นเราขึ้นไปชั้นสองเลย
นี่เขาเรียกลูกอะไรวะ
นี่เป็นร่องรอยใครมาทำอะไรวะ น่าจะเป็นของเพศอื่นเขามาทำอะไรหรือเปล่า
ไม่มีลมเลยนะที่นี่
เออเป็นที่โล่งแต่กลับร้อนว่ะ ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในบริเวณอาคารชั้นสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ที่ลุงยามผูกคอตายกัน
มึงรู้ว่าตรงไหน
ไม่รู้
โถ่เหี้ยเอ้ย กูก็นึกว่ารู้
ไปต่อได้ปะตัน
ตันเปล่า
ต้องเดินข้างล่าง ตันแล้วสิ
อืม ตันนะ
ตันนะครับทุกคนในบริเวณชั้นสองด้านหลังนะครับเราเดินขึ้นมาได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปแล้วเดินย้อนใหม่
อืม
ไป
ตรงนี้ก็เป็นโล่งๆอะนะ คืออะไรวะ เป็นห้องปกติมั้ง ไม่ค่อยมี อ่ะลงไปข้างล่างกัน วันนี้จับไม่เจอเลยเลย ฝั่งนู้นมันเป็นทางเลาะเดินตรงยาวแน่เลยนะ มีศาลาด้วยเหรอวะ
น่าจะเป็นทางเชื่อมที่มีทางเดินข้างหลังอะที
มันมีศาลาด้วยเหรอวะ
เป็นที่นั่ง
มันเห็นเป็นศาลาเลย เอ๊ะมีศาลาด้วยนะเว้ย
มันเป็นทางเชื่อมจากที่เดินข้างหลังมาไง แล้วก็เดินวนได้เว้ย กูว่านะ
มาดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยขึ้นมา
บริเวณนี้ น่าจะเป็นห้องน้ำ ไม่มีอะไรไปต่อ ระวังกิ่งไม้นะ
ระวัง กิ่งไม้ไว้ ชิดซ้ายไว้นะ
ตอนนี้นะครับ เราขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น2ของ สโมสรแล้ว ได้อะไรบ้างวะ
ไม่เจอ ทางไหน
เดี๋ยวเราไป ห้องข้างหน้าดีกว่า ห้องที่เล็กมันบอกว่า มันมีคนยืนดูอยู่ ตรงหน้าต่าง
ที่นี่เจออะไรไหมไม่เจอแล้วมันเป็นที่โล่งๆเลย
ยังมองไม่ออกเลยลุงก็ผูกคอตายตรงไหนวะ
เขาไม่ได้บอกว่าตรงไหน
บอกให้ชั้น2เดียว
อ๋อบอกให้ชั้นสอง
แต่ว่าข้อมูลเราก็ไม่ได้รู้แน่ชัดนะ เอางี้ เห็นเล็กเขาบอกว่ามีคนยืนดูอยู่นี้ ที่เล็กเขาบอกตอนแรกนะครับที่มาถึงนะ มีคนยืนดูอยู่ตรงเนี้ยที่เขาส่องไฟขึ้นมา เดี๋ยวเราเปิด spirit box ถามกันตรงนี้เลย ในบริเวณนี้มีใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มีวิญญาณสัมภเวสีอยู่ตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวเราถามหาเขาเลยดีกว่า วิญญาณลุงยามที่ผูกคอตายอยู่ตรงไหนครับ ตอบดังๆได้ไหมครับฟังไม่ถนัดครับ วิญญาณที่ลุงยามผูกคอตายอยู่ตรงไหนครับ เนี่ยเขาก็ตอบมานะทุกคนแต่ฟังไม่ถนัด ลุงยามต้องการให้พวกเราทำบุญให้ไหมครับ ลุงยามดูพวกผมอยู่ตรงไหนครับ ที่ผมถามเขาว่าดูอยู่ไหนผมเหมือนได้ยินตอบเขาตอบว่า เขาดูอยู่นะ ลุงยามอยู่ตรงไหนบอกได้ไหมครับ ลุงยามต้องการให้พวกเราทำบุญให้ไหม ถ้าต้องการลุงยามบอกอะไรหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยว พวกเราจะทำบุญไปให้นะครับลุงยาม
โล่ง
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกผมลงไปแล้วนะครับลุงยาม
มีใครอยู่
ครับ โอเคครับลุงยามผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวทำบุญไปให้นะครับ
มาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว
ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะกันอีกทีหนึ่งว่าเราฟังไม่ค่อยถนัดเพราะบางทีเสียงเหมือนเขาใช้วอตอบเราอะใช้วอตอบพูดแทรกเรามา ถ้าเราไม่ได้ยินชัดเจนว่าเขาพูดว่าอะไรต้องใช้หูฟัง
เปล่า
แต่ที่ผม พี่ถามว่า ไม่ผมเป็นคน ใช่ครับ
ไอ้สัส
ไม่พี่ต้องอยู่ตรงนี้เลยพี่เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้
สำหรับวันนี้นะครับทุกคนที่สโมสรร้าง ย่านนิมิตใหม่นะครับ คือที่ตอนแรกเลย ห้องนี้ตรงหน้าต่างตรงนี้เลยที่เล็กเขาเห็นนะตั้งแต่จอดรถแล้วว่ามีคนยืนมองเขาอยู่ แล้ว EMF แจ้งเตือน3ขีด4ขีดก็คือข้างหลังตรงทางขึ้นข้างหลัง แต่ก็ ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเราถามแล้วก็ไม่มีใครตอบอะไรหรือว่ามีตอบแต่เราไม่ได้ยินเดี๋ยวเราแกะให้ฟังอีกที
อืมมีน้อย
แล้วตรงนี้นะครับ มีเสียงคนตอบก็คือตอบเยอะอยู่ประมาณหนึ่งอ่ะเหมือนใช้วอตอบใช้วอคุยกับเรา เป็นเสียงเหมือนพูดวอ
บ้านอื่นเปล่า
ไม่รู้เป็นเสียงเหมือนพูดวอแล้วก็จะมีเสียงตอบมานิดหน่อยเดี๋ยวเราไปแกะให้ฟัง แล้วตรงป้อมยามนะครับที่เราสัมผัสได้ สำหรับวันนี้ ที่สโมสรร้าง เพียงเท่านี้ครับลากันไปก่อนโกสอาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออมันเป็นเอกลักษณ์
ก่อนพวกผมจะไปผมขอใจรัวๆทีนึงครับ ได้ไหมใครอยู่กดให้หน่อยครับ
mini heart เหรอ เอวะขอ mini heart รัวๆ
เราไปนี่
เดี๋ยวผมจะลงไลน์แล้วครับ
เมื่อกี้ตอนเดินมาถามคนเป็นบอยแบนด์โคตรหล่อเลยจริงแต่พอ mini heart จบแล้ว
เดี๋ยวเราเอา spirit box ถามตรงนี้กันนะครับทุกคนที่เรดาร์จับได้ว่า มีสัญญาณอะไร นอกจากพวกเรามีใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ ลุงยามอยู่ตรงนี้ไหมครับ
ตอบมาผมไม่รู้
ต อบดังๆได้ไหมครับ มีตอบมานะทุกคนแต่เดี๋ยวเราแกะให้ฟังเราฟังไม่ถนัด
อยู่ป้อม
ตอนนี้ลุงยามอยู่ตรงไหนครับ
ตอบ
เป็นเสียงตอบแบบเสียงก้องๆอ่ะทุกคน
มาแล้วพี่ ขึ้นแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมา3 ขีดพี่แป๊บนึง ไปหาย
ถ้าลุงยามไม่ตอบผมไปแล้วนะครับ
กลับเลย
งั้นเดี๋ยวพวกเราทำบุญไปให้นะครับ
ตอบแล้วแต่ไม่รู้เลย
ประมาณนี้นะพลเดี๋ยวเราไปแกะให้ฟังอีกทีเพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็เราได้ยินเสียงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
จะยัง แต่นอนได้นอนไปแล้ว
ไม่อยากรู้แค่นั้นตอบ